ฮะ แอดว่ามันก็ต้องเจ็บแหละนะเอาจริงๆเออ นะ เออแอดว่ามันต้องเจ็บแหละมันไม่เจ็บได้ขนาดมิมอ่ะตัวเล็กกว่านะมันก็ยังเจ็บอยู่นะตัวเดียวก็เจ็บอยู่ แต่อาจจะเจ็บไม่เท่าไหร่แต่ก็เจ็บอ่ะเอาพูดง่ายอ่ะแต่ถ้ามันรวมตัวแล้วเยอะๆอ่ะ มันก็เจ็บสิ ใช่ไหม ไม่เจ็บก็เป็นไปได้เป็นเรื่องแปลกอ่ะถ้าไม่เจ็บอ่ะเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี เอาจริงพูดตามหลักแล้วเจ็บแน่ๆ เออ เจ็บแน่ๆ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวเราเจ็บเจ็บแน่นอน เออ ใช่ครับผมถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ต้องกลัวนะครับนะ ป้าแดงนะครับสวัสดีครับผมคุณนิดานะครับคุณรัศมีนะครับ โดน ปากปวดมากนะครับ โดนมากปวดมากใช่ครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่า ขนาดตะนอย กัด อย่างเจ็บเลยใช่ครับผมยังเจ็บ แต่อันนี้มันเป็นผึ้งผึ้งตัวใหญ่นะก็ถือว่ามันเจ็บแหละนะครับมันไม่ธรรมดาเอฟว่านะ เออ คือพูดง่ายว่าถ้าไม่มีใครมาช่วยนะไม่ต้องถามนะครับ <laughs> นะ ถ้าไม่มีคนโยนของมาช่วยนะนะ ไม่ต้องถามว่าจะเจ็บแค่ไหน เออมันจะ โลนลุมนะลุมมากกว่านั้นอีกเพราะว่าเขาได้ถอดถอดเสื้อออกให้เล่นได้ตามถนัดแล้วไง <laughs> เออถ้าถอดเสื้อออกด้วยเนี่ยนะ มันก็ถือว่าเราโชว์แล้วไงโชว์เนื้อหนังมังสาให้ให้เห็นแล้วไงว่า เล่นตามสบายเออ มันก็ต้องเล่นสิมันจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหม เออเออนะ โดนตามตัวตามหน้าตามตาเนี่ยโอ้โหขนาดเพื่อนน่ะ โดน โดนมิ้มต่อยนะเออโดนมิ้มเพื่อนน่ะ หน้านี่ยังก็ซากศพอ่ะหน้านี่บวมทั้งหน้าเลยนะ เออไหลนี่เต็มหน้าไปหมดอ่ะ เหล็กในมันอ่ะเต็มหน้าเลยอ่ะเขาต้องเอาเอาแหนบน่ะมาดึงไหลออกทีละอันละอันละอันละนอนอยู่อ่ะ มันไข้ขึ้นเลยอ่ะที่ดูไข้มันขึ้นเลยนะ เออ ไข้ขึ้นตานี่บวมปากเปิกจมูกหูตาจมูกนี่จำจำไม่ได้อ่ะ คือจำคนไม่ได้อ่ะ ยิ่งกว่าไปขึ้นไทยไฟมาอีก เอฟ ซี <laughs> เออหนักขนาดนั้น เออเพราะอะไรอ่ะก็มันเยอะนะมันต่อยเยอะมันไม่ใช่ต่อยแค่ตัวสองตัวมันต่อยเป็นร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ต้องถามนะ เออหนัก ใช่ ถ้าใคร ถ้าใคร อ่า ถ้าใครแพ้มีโอกาส ถ้าใครแพ้พวกเหล็กในพวกอะไรนี่นะ โอ้โห ตายเลยนะ ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลอาการสาหัสนะ ไปเอาเลย เอาเลยแหละ นั่นน่ะสินะ หนักอะ เขาบอกไม่เจ็บเท่าไหร่ <laughs> มันใช่เหรอ มันไม่ใช่ เอฟ ซี เออ ไม่เจ็บนะ ไม่อยากเชื่อนะครับ ใช่ครับผม แล้วก็ต่อย ต่อยถูกคนด้วยนะ ต่อยแม่นด้วยนะ เออ ถูกคนด้วย เห็น เห็น เห็นว่านะ เออ เห็นว่า กำลัง กำลังอยู่ กำลังนินทากาเลเหมือนเทแกบนะ มันไม่เจ็บแสบเหมือนเอามีดมากรีดเฉือน เห็นไหม เออ เขากำลังนินทากันอยู่ ก็พอดีมันทิ้งตัวลงมาเป็น นะ ทิ้งตัวมาเป็นก้อนน่ะ เออ มันพร้อมใจทิ้งตัวลงมา ไม่ใช่ว่าลังร่วงลงมา ลังยังอยู่ เห็นเขาว่าลังเนี่ยยังอยู่ แต่มันทิ้งเฉพาะตัวมันลงมา ลงมาใส่ตัวเลย บุบ ใส่ตัวเลย แล้วมันก็กระจายเลยคราวนี้ โอ้โห เป็นไง ไม่ต้องถามเลย เอฟ ซี เอ้ย นึกภาพแทบไม่ออกเลยอะ ว่ามันจะ อ่า ทรมานทรกรรมแค่ไหน เออ เขาก็ดิ้น ดิ้น ดิ้น ดิ้นสะบัดดิ้นไงก็มันเยอะมากใช่ไหม เออ มันเข้าไปข้างในได้ก็ถอดเสื้อออกอีก <laughs> ถอดเสื้อออกอีก โอ้โห มันก็ต่อยโชว์เนื้อหนังมังสาแล้ว มันก็ต่อยเต็มที่อ่ะ เอฟ ซี เออ กว่า กว่าจะคน กว่าจะหาผ้ามาให้ หามุ้งมาให้เนี่ย ก็ใช้เวลา อ่า หลายนาทีอยู่ คิดดูสินะครับ มันจะยังไงล่ะ ใช่ไหม เออ ใช่ครับผม ถ้าไม่มีคนเห็นนะ ตาย <laughs> พอสั้น เออ นะ พูดง่ายว่า ใคร ใครก็เข้าไปช่วยไม่ได้อะ ในระหว่างปฏิบัติงานอ่ะ ใครก็ช่วยไม่ได้อะ บอกได้เลย เออ นะ ใคร ใครก็ช่วยไม่ได้นะ ในระหว่าง อ่า เพิ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่ ใครก็ช่วยไม่ได้ เออ เขาก็ต้องโยนของมาให้เอา โยน โยนเอามาให้ เออ โยนไปให้ ช่วยเหลือตัวเอง เออ ตอนนั้นน่ะ เขาเนี่ย พูดง่ายๆว่าเขาแทบจะหมดความหวังนะ แทบจะสิ้นความหวังแล้ว ไม่มีใครช่วยเขาได้ ช่วงนั้นเนี่ย ไม่ได้คิดถึงอย่างอื่นเลยล่ะนะครับ คิดถึงแต่ว่า แย่แล้ว ชีวิตนี้จะดับสูญตรงนี้ซะงั้นน่ะ เออ คิดกันอย่างนั้นดีกว่า คือใครก็ช่วยไม่ได้ใครก็ต้องหนี เข้าไปก็โดนเออใครจะกล้าเข้าไปช่วยใช่ไหมเข้าไปเขาก็โดน เขาต้องวิ่งไปหา วิ่งไปหาของนะครับนะ วิ่งไปหาผ้าหาอะไรมานะครับเพื่อจะมาโยนไปให้ช่วย เออแล้วใช้เวลานะ เอฟ ซี ในระหว่างนั้นนะ ก็ปัด สองมือสองเท้าก็ปัดไปก่อนเออต้องปัดป้องไปก่อน ถึงปัดป้องไงก็ไม่ได้เพราะมันเยอะ สองมือจะสู้หรือนะครับมันเป็นร้อยๆหลายๆร้อยตัวนะ เออ ก็คือมันไม่สนใจหรอกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันลุยอย่างเดียวโอ้ช่วงนั้นน่ะ ในระหว่างวินาทีนั้นโอ้โหวิกฤตชีวิตเลยละบอกตรงๆนะครับ เอฟ ซี เป็นอะไรที่วิกฤต ชีวิตแม่ง พูดง่ายแทบจะ หมดความหวังแล้วนะ <laughs> เออ วินาทีนั้นแทบจะหมดความหวังทีเดียว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรไว้นะ เออแต่วีรกรรมเขาก็ไม่ธรรมดา นะวีรกรรมเขาเยอะ เออ ใช่ไหมยังบอกอยู่ ใช่ครับผม นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี เออ เพราะว่าที่นั่นน่ะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเขาว่าอย่างนั้นนะแต่แอดไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเขาว่าอย่างนั้นเออเห็นแล้วนี่ต้องต้องยอมรับเลย เออใครเห็นก็ต้องยอมรับว่าศักดิ์สิทธิ์ เพราะอะไรนะครับ อ่า เพราะเราเขาเจอประสบการณ์มาแล้วไง เจอประสบการณ์มาแล้ว ว่าเพราะอะไรยังไง เออขนาดพระยังมีอันเป็นไปนะ ขนาดพระแท้ๆยังเป็น เออ ยังขาหักอะว่าง่ายๆ เออ เห็นไหม แล้วจะเหลืออะไรนะครับเออไป ไปท้าทายก็ไม่ได้นะข้างบนนะเออห้ามท้าทายนะเออเห็นไหม ต้องมีอันเป็นไปนะไปท้าทายก็ไม่ได้ไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเออ แล้วเอาของเอาของที่ผิดสำแดงเอาไปกินบนนั้นก็ไม่ได้เออห้ามด้วยนะไม่ได้นะ เอาไปกินบนนั้นน่ะของผิดสำแดงอ่ะห้าม เป็นพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะโอ้โหไม่ได้เลยนะครับเออเดี๋ยวมีอันเป็นไปเลยนะครับ อืม นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ เอฟ ซี ประสบการณ์มันฟ้องไงที่ผ่านมาเนี่ย แล้วล่าสุดนี้เราก็เห็นแล้วนะครับ แต่เขาก็บอกมานะเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องนี้นะถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ย ไม่มีนะไม่มีคนที่โดนเลยนะขนาดเขาก็ทำบุญทำอะไรเขาขึ้นถามว่าไปกันบ่อยไป เขาก็ไปกันก็ไม่เห็นมีใครโดน ไม่มี เออแล้วก็ไม่มีใครเขาบอกว่าไม่มีใครไป อ่าไปจุดไฟหรือไปอะไรเขาบอกมีมีไปสอบถามแล้วเขาบอกเขาไม่ไม่มีนะไปจุดไฟไปทำอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผึ้งมันตื่นนะ ก็ไม่มี เออนี่แหละแอดก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันก็ไม่มี อ่าเหตุการณ์แบบอื่นนะครับที่เข้ามาแบบมันเป็นปัจจัยให้ทำให้ผึ้งแตกนะครับนะเหมือนกับมีใครโยนอ่าสิ่งของไปใส่หรือว่าเอาหนังติ๊กไปยิงหรือไม่ก็เอาไฟไปสุมข้างใต้อย่างเงี้ยก็ไม่มี เออมันไม่มี อืมแต่ มันมันล่วงมาใส่อ่ะนะแสดงว่ามันก็เจาะจงอ่ะ อ่าเจาะจง เขาเรียกว่าเขาไปดูต้นทางมาแล้วนะครับว่า จะเล่นนี่แหละเออ เล่น แม่นด้วยเล่นถูกคนด้วย <coughs> เออเล่นถูกคนด้วยแม่นด้วยนะครับโอ้โหงานนี้นะ เอฟ ซี เอ้ย เต็มชุด เออ บอกได้เลยนะครับ เต็มคาราเบล นะ สุดติ่งจริงๆเราก็ต้องยอมรับละ เอฟ ซี อ่านี่แหละนะครับ เอฟ ซี หน่วยจู่โจม <laughs> ให้คุณติคุณสิรินะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับหน่วยจู่โจมจริงๆนะ เออแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับว่า อ่าจะเป็นแบบนั้นเนาะจะเกิดขึ้นนะอืม <laughs> ฟัง เออใช่ไหม ก็นั่นแหละนะครับ ก็ปิดเขาเรียกว่าปิดตำนาน <laughs> นะ อันนี้ปิดโดยผึ้ง นะ ปิดตำนานไปแล้ว นะเออ ไม่รู้เหมือนกันป้านางนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับจะขึ้นอีกหรือเปล่า นะ ใครทำอะไรไว้นะบอกได้เลยใครทำอะไรไว้ก็เห็นเห็นไหมเห็นทันตาไหม เอฟ ซี เห็นไหมล่ะเออ ใครทำอะไรไว้ยังไงก็เห็นไหม เออก็มันกำลังเปลี่ยนแปลงให้เห็นอยู่นี่ไง เอฟ ซี กำลังเปลี่ยนแปลงให้เห็นอยู่เนี่ยว่า ใครทำอะไรไว้แล้วก็เห็นเป็นแบบนั้นเห็นเป็นแบบนั้นเลย มันก็เลยมันทำให้เราเห็นเลยว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอามันเป็นแบบนั้นนี่เห็นไหม เออ คงไม่กล้าแล้วนะครับป้านางนะผมพูดง่ายๆอ่ะ เขาเรียกว่าปิดตำนาน การเล่าไปแล้ว นะ ปิดตำนาน นะเรื่องเล่า <laughs> เออ ปิดโดยพึ่ง นะ มันชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะ